สวัสดีค่ะ ฉันมีชื่อว่ายุวดีนะคะ ยุวดี จะนำเรื่องของตัวเองมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องจริง ที่ยุวดี เคยผ่าน ร้อนผ่านหนาว ผ่านความลำบาก เมื่ออยู่กับแม่ และก็อยู่กับพ่อ ก่อนที่ยุวดีจะไปทำงานที่กรุงเทพ และหลังจากนั้นมายุวดีก็ได้เดินทางไปทำงานที่กรุงเทพ เมื่อยุวดีไปทำงานที่กรุงเทพแล้ว จะเกิดอะไรขึ้น กับยุวดีบ้าง เรามาฟังกันเลยค่ะ เมื่อยุวดีได้มีโอกาสได้ดูแลพ่อกับแม่อยู่ที่บ้าน เมื่อท่าน เจ็บป่วยไม่สบาย ยุวดีเองนี่แหละค่ะ เป็นคนที่รับผิดชอบดูแลเรื่องใช้จ่ายต่างๆ ยุวดีเป็นลูกสาวคนโต พ่อกับแม่ของยุวดีมีลูกสาวสองคน ส่วนน้องสาวคนเล็กของยุวดีก็กำลังเรียนหนังสืออยู่ ด้วยความที่ครอบครัวของยุวดีนั้นค่อนข้างที่จะจนมาก เงินทองแทบจะไม่มีใช้เลยในแต่ละวัน ยุวดีเรียนจบแค่มสามเองค่ะ แค่มสามเอง พ่อกับแม่ของยุวดีก็แทบจะไม่มีเงินส่งเรียนแล้ว แล้วเสียสละให้น้องสาวได้เรียนต่อ ยุวดีได้ทำงานช่วยพ่อกับแม่ไปสักพัก อยู่มาวันหนึ่ง แม่ของยุวดี เกิดไม่สบายขึ้นมา ป่วยหนัก รักษายังไง ก็ไม่หาย คุณหมอบอกว่าต้องใช้เงินเยอะมาก ยุวดีเองก็ไม่รู้จะทำยังไง พ่อเองก็กลุ้ม เมื่อครอบครัวของเรา เป็นครอบครัวที่ขาดแคลนเงินทองอยู่แล้ว เรื่องงานก็ไม่ค่อยจะมี คอยแต่รับจ้าง เป็นลูกจ้างของคนอื่น เมื่อยุวดี เดินทางไปหาคุณลุงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกัน ยุวดีเองก็รู้ดีว่า ลุงคนนี้น่าจะช่วยยุวดีได้ เพราะว่ายุวดีเห็นเพื่อนบ้านบางคน มีฐานะ ไม่แตกต่างอะไรกับครอบครัวของยุวดีเลย เขาได้ไปขอความช่วยเหลือจากลุงคนนั้น ต่างก็ไม่เคยได้ผิดหวังเลยสักคนเดียว ลุงผู้ใจดีอยู่ที่หมู่บ้านเดียวกันกับยุวดีนี่แหละค่ะ เขาชื่อลุงปื้ม ลุงปื้มมีฐานะดีและร่ำรวย ซึ่งลุงปื้มเองก็ทำธุรกิจส่วนตัว ทำมาค้าขาย การเกษตรรายย่อยขายใหญ่ ยุวดีเองได้เดินทางไปขอความช่วยเหลือจากลุงปื้ม เพื่อไปขอยืมเงินก้อนสักก้อนหนึ่ง เพื่อเอามารักษาแม่ เมื่อยุวดีไปขอร้องคุณลุงปื้มให้ช่วยเหลือ ทีแรกๆ ยุวดีเองก็กลัว คิดว่าจะขอความช่วยเหลือจากลุงปื้มไม่ได้ซะแล้ว เมื่อยุวดีได้พูดเหตุผลและอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ของตัวเองให้ลุงปื้มฟัง ลุงปื้มถึงกับสงสารยุวดีเลย ลุงบอกว่าลุงก็ได้ยินข่าวยุวดีเหมือนกัน แต่มาวันนี้ลุงปื้มเห็นยุวดี มาหาลุงถึงที่บ้าน ลุงปื้มเองก็เพิ่งจะรู้ว่ายุวดีก็ได้เดือดร้อนจริงๆเหมือนกัน เมื่อลุงปื้มเข้าใจดีเป็นอย่างนั้นแล้ว จึงได้ให้เงินก้อนหนึ่งกับยุวดี มาจำนวนหนึ่งแสนบาท เพื่อไปรักษาแม่ เงินหนึ่งแสนบาท มันเยอะมากมายสำหรับยุวดี แต่มันน้อยสำหรับลุงปื้มมากๆ แค่เงินหนึ่งแสนบาทสำหรับลุงปื้ม หาวันเดียวก็ได้คืนแล้ว แต่ยุวดีนี่สิ เมื่อได้เห็นเงินแสน จากมือของคุณลุงปื้มได้หยิบยื่นให้กับยุวดีนั่น ยุวดีก็คิดขึ้นมาทันทีเลย ว่าตัวเองจะหามาคืนกับลุงปื้มได้ด้วยวิธีไหน ถึงจะได้คืนให้กับลุงครบทุกบาททุกสตางค์ที่ได้หยิบยืมมา ขอบคุณมากนะคะลุง ที่ช่วยเหลือยุวดีครั้งนี้ ยุวดีจะไม่ลืมบุญคุณของคุณลุงเลยค่ะ ยุวดีกล่าวคำขอบคุณให้กับลุงปื้มในณตอนนั้นพร้อมยกมือไหว้ แล้วยื่นมือหยิบไปเอาเงินที่มือของคุณลุง คุณลุงยื่นเงินให้กับยุวดีพร้อมกับรอยยิ้ม ไม่เป็นไรหรอก มีเมื่อไหร่ค่อยเอามาคืนลุงก็ได้ เงินแค่แสนบาท ไม่เยอะหรอกนะ ยุวดียิ้มแล้วทำหน้า จูคิ้วขมวด ในใจของยุวดี คิดกล้ากลัวกลัว กลัวว่าตัวเองจะหาคืนลุงไม่ได้ แต่ก็ต้องจำเป็น ได้เอาเงินก้อนจากคุณลุง ก้อนนี้ไปรักษาแม่ ยุวดีได้นำเงินก้อนนี้ไปรักษาแม่อยู่ที่บ้าน ประมาณ สามถึงสี่ เดือน การเวลาการรักษาความเจ็บป่วยก็ไม่ได้หายเลยทีเดียว แม่ต้องใช้เวลาเป็นปีถึงจะหาย ยุวดีเองก็รู้ดีว่าต้องใช้เวลามาก นานแค่ไหนยุวดีก็จะรอ เมื่อยุวดีรู้ว่าแม่ต้องใช้เวลารักษาตัวอยู่นานเป็นปี แต่ด้วยเงินทองที่ได้หยิบยืมมา มันก็ไม่รอเหมือนกัน ในเวลาตั้งหนึ่งปี มันทำให้ยุวดีเสียเวลาการทำมาหากิน การหาเงิน ไปใช้หนี้ให้กับลุงปื้ม ยุวดีเลยจำเป็นต้องให้พ่อกับน้องดูแลแม่แทน ส่วนยุวดีนั้น เตรียมตัวที่จะออกเดินทาง ไปที่กรุงเทพเพื่อไปหางานทำ ยุวดีเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง แทนที่ยุวดีจะได้ดูแลน้องสาวพ่อแม่อยู่ที่บ้าน แต่กลับต้องไปหาทำงานใช้หนี้ซะงั้น เรื่องของแม่ก็รู้สึกว่าอาการจะดีขึ้นแล้ว แต่ยังไม่ได้หายขาดจากโรคร้าย ยุวดีก็มีความหวังว่าสักวันแม่ก็ต้องหาย แต่ต้องใช้เวลาเป็นปี ด้วยเงินและเรื่องปากท้อง เลยทำให้ยุวดีรอช้าไม่ได้ ยุวดีได้ขึ้นไปกรุงเทพไปหางานทำเลยทันที เดินทางโดยรถทัวร์ประจำทาง เมื่อยุวดีไปถึงกรุงเทพ ยุวดีเอง ก็ยังตั้งหลักไม่ถูก ไม่รู้จะไปทางไหนดี ยุวดีคิดว่าในตอนนั้น เลือกที่จะตายเอาดาบหน้า ดีกว่าอยู่ที่บ้านเฉยๆ แล้วรอให้ลุงปื้มมาทวงหนี้ ยุวดีคิดอย่างนั้นแล้วก็รีบเดินไปต่อรถสองแถว อีกคันที่จอดรออยู่ ผู้โดยสารต่างก็ขึ้น อยู่ข้างบน รอกันเป็นสิบ ผู้โดยสารที่นั่งร่วมรถกับยุวดี ต่างก็ไม่เคยเห็นหน้าเลยสักคนเดียว มีแต่คนแปลกหน้านั่งอยู่ข้างๆยุวดี ยุวดีมองไป คนโน้นที คนนี้ที ที่นั่งอยู่ข้างๆตัวเอง ยุวดีได้เห็นคนเหล่านั้นอยู่ในรถสองแถวเหมือนตัวเอง ดูจากสภาพและการแต่งตัว คงไปหางานทำเหมือนกับตัวเอง จากนั้นยุวดีก็ได้นั่งรถสองแถวไปเรื่อยๆ พร้อมกับผู้โดยสารคนอื่นๆ ยุวดีมองซ้ายมองขวา เหลตาไปมองวิวด้านข้าง และมองผู้คนนั่งอยู่รอบๆข้างตัวเอง คอยสังเกตอาการท่าที เพราะมีแต่คนแปลกหน้า ด้วยความที่ยุวดีก็ได้ระมัดระวังตัวเองเหมือนกัน กลัวเกิดอันตรายขึ้นกับตัวเอง โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว ยุวดียังไม่ค่อยจะรู้สึกดีสักเท่าไหร่ เพราะตัวเองยังไม่ได้ที่อยู่เลย ในการเดินทาง ในตอนกลางค่ำกลางคืน ในคืนนั้น ยุวดีรู้สึกไม่ดีสักเท่าไหร่ เมื่อรถสองแถว ได้ไปจอดอยู่ในย่านแห่งหนึ่ง มันมีแสงไฟสว่างมาก ไฟติดรอบๆถนนเต็มไปหมด ยุวดีเห็นห้องพักหลายห้อง เป็นห้องแถวเรียงรายกันบ้าง เป็นตึกบ้าง ตึกเล็กตึกใหญ่ หนาแน่นไปหมด ยุวดีตัดสินใจลงที่นั่น อยู่แถวแถวย่าน นิคมอุตสาหกรรม เมื่อยุวดีตัดสินใจที่จะลง ยุวดีเลยตัดสินใจลงที่นั่น บางคนก็ลงมากับยุวดีด้วย พี่ๆจะไปไหนคะ ยุวดีตัดสินใจถามหญิงสาวคนหนึ่งที่นั่งรถมาพร้อมกัน อ๋อ พี่จะไปห้องแถวพี่น่ะ มีอะไรเหรอ ห้องแถวพี่อยู่ไหนล่ะคะ อยู่ต่อหน้านี้เองน่ะ ยุวดี รู้สึกดีขึ้นมาแล้ว พี่สาวคนสวยที่นั่งรถมากับยุวดีนั่นเองค่ะ ยุวดีก็กล้ากลัว ทั้งอยากจะเดินตามพี่สาวคนนั้นไป ทั้งอยากจะหยุดเดินต่อและตั้งหลักตัวเองใหม่ ว่าจะไปห้องแถวไหนดี ตอนนี้ ผู้คนต่างก็ยังนอนอยู่ กว่าจะถึงเช้ามืด ยุวดีจะอยู่ต่อยังไง เมื่อความว้าเหว่และโดดเดี่ยวทำให้ยุวดีรู้สึกกลัวขึ้นมา พี่ๆ อย่าเพิ่งไปค่ะ มีอะไรเหรอ หนู เออ พี่พักอยู่ตึกแถวนี่จริงๆเหรอคะ ใช่ พี่พักตึกแถวอยู่ที่นี่แหละ มีอะไรเหรอ แล้วหนูพักอยู่ที่ไหนเนี่ย เอิม หนูยังไม่มีที่พักนะคะพี่ หนูเพิ่งจะมา จากบ้านนอกนะคะ กะว่าจะมาหาห้องแถวอยู่ ราคาถูกๆ แต่ตอนนี้ยุวดียังไม่มีห้องให้พักเลยนะคะพี่ เออ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ เวลานี้ก็เพิ่งจะตีสี่เองนะ ใครที่ไหนแล้วเขาจะมาตื่นแต่เช้าขนาดนี้ เอาอย่างนี้ก่อนนะ ถ้าน้องไม่กลัวและไม่เป็นกังวลกับพี่ ก็ไปพักที่ห้องพี่รอก่อน แล้วตอนเช้าๆประมาณแปดโมงเช้าค่อยออกมาใหม่ อืม ขอบคุณมากนะคะพี่ แต่ว่า เอิม แต่อะไรอีกล่ะ พี่ชื่ออะไรเหรอคะ อ๋อ พี่ชื่อเมย์น่ะ แล้วหนูล่ะชื่ออะไร ชื่อยุวดีค่ะพี่ อ๋อ ดีเลยแหละ ยุวดี ไป เดินตามพี่มาสิ จากนั้นยุวดีก็ได้เดินตามพี่เมย์ไปที่ห้องของเธอ ยุวดีรู้สึกโล่งใจมาก เมื่อรู้ว่า ได้มีห้องพักแล้ว ถึงจะเป็นห้องของพี่เมย์ แต่ก็ยังดีที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน มันก็ไม่ได้น่ากลัวสักเท่าไหร่ ยุวดี เดินตามพี่เมย์ไปที่ห้อง จนถึงห้องพี่เมย์ พี่เมย์ได้เปิดห้องของตัวเองให้ยุวดีดู ห้องของพี่เมย์ ดูรกมากในตอนนั้น เหมือนพี่เมย์ มีใครอยู่ด้วยสักคน แต่ยุวดีเองมองเข้าไปแล้วในห้องของพี่เมย์ก็ไม่มีใครเลย นอกจากพี่เมย์คนเดียว ยุวดีแค่สงสัยในใจ แต่ก็ไม่กล้าถาม แค่เดินเข้าไปเงียบๆ ตอนนั้นยุวดีไม่กล้าที่จะพูดอะไรมาก เพราะกลัวว่า ถาม อะไรพี่เมย์เยอะไป กลัวพี่เมย์จะหงุดหงิดใจ และเกิดไม่สบายใจขึ้นมา จากนั้นยุวดีก็เลือกที่จะพักผ่อน เอนหลัง นอนหลับ ยุวดีเห็นพี่เมย์มานอนข้างๆตัวเอง ทั้งๆที่ในสภาพห้องนั้นก็ดูรก แทบจะไม่มีที่จะนอนเลย ยุวดีก็แอบแปลกใจเหมือนกันว่าพี่เมย์อยู่ได้ยังไง พอถึงเช้า เจ็ดโมงเช้า ยุวดีรู้สึกตัวขึ้นมาทันที ยุวดี กำลังจะไปล้างหน้าล้างตาให้ตัวเองสดชื่นในช่วงเช้าๆ พี่เมย์หายไปไหนก็ไม่รู้ ยุวดีมองไปมุมไหนก็ไม่เห็นพี่เมย์อยู่ด้วย เอ๊ะ พี่เมย์หายไปไหนนะ เมื่อยุวดี คิดได้อย่างนั้นแล้ว ก็รีบแต่งตัว แล้วเดินออกจากห้องพี่เมย์ไป โดยที่ไม่ได้ฝากขอบคุณ เรื่องที่พี่เมย์ให้ที่พักห้องเลย เพราะด้วยยุวดี มีความใจร้อน รีบ ที่อยากจะได้ห้องของตัวเองเร็วๆ อยากจะไปหาห้อง ที่ตัวเองรู้สึกว่าปลอดภัยมากกว่านี้ เมื่อยุวดี เดินทางออกจากห้องพี่เมย์ ได้ไม่ถึงสิบก้าว ก็เห็นพี่เมย์เดินมาพร้อมกับผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้น เขาดูน่ากลัวมาก หนวดเคราเต็มหน้าไปหมด ใบหน้าเข้ม แววตาของเขามองมาที่ยุวดี ยุวดีรู้สึกกลัว ผู้ชายคนนั้นมาก จนไม่กล้าที่จะสบตา สงสัยเขาคงจะรู้แล้วว่า เมื่อเช้ามืด ยุวดีได้ไปพักที่ห้องเขา เขามองตามยุวดี แบบไม่คิดจะหลบหน้ายุวดีเลย สายตาของเขาบ่งบอกถึงความอยากรู้ในตัวตนของยุวดี เมื่อเห็นผู้ชายคนนั้นเดินอยู่ข้างๆกาย พี่เมย์แล้ว พี่เมย์เอง ก็ได้ยิ้มมาให้ยุวดีเหมือนกัน และยุวดีเองก็รู้แล้วว่า ผู้ชายคนนั้น น่าจะเป็นสามีของพี่เมย์ เมื่อยุวดีรู้อย่างนั้นแล้ว ก็รีบเดินต่อตั้งหน้าตั้งตา รีบไปทำธุระของตัวเองให้เสร็จ ยุวดีเดินออกไปที่หน้าปากซอย เห็นวินจอดอยู่กันตั้งหลายคัน พวกขับรถวินมอเตอร์ไซค์มีผู้หญิงบ้าง ผู้ชายบ้าง แถวแถวย่านนี้ ส่วนมากแล้ว จะมีวินมอเตอร์ไซค์เยอะแยะมากมาย ที่ยุวดีได้เห็น ยุวดีได้โบกมือ ให้วิน มารับยุวดีที่ปากซอย เมื่อวินขับรถมาถึงยุวดี ยุวดีก็คิดว่าวินคนนั้นเป็นผู้ชาย เมื่อยุวดีมองใกล้ๆ เขาเป็นผู้หญิงค่ะ ยุวดีตัดสินใจ นั่งรถไปกับเธอ แล้วบอกกับผู้หญิงคนนั้นว่า ให้พาไปตึกห้องเช่า ตึกไหนก็ได้ที่รู้สึกปลอดภัย แล้ววินคนนั้นก็ได้แนะนำยุวดีให้ไปอีกตึกหนึ่ง เป็นตึกสองชั้น เมื่อยุวดีลงรถแล้วจ่ายเงิน ให้กับวินสาวขับรถที่มาส่ง ขอบคุณมากนะคะ ที่มาส่ง ไว้โอกาสหน้า ถ้าได้เจอกันอีก เดี๋ยวจะขอเรียกใช้บริการใหม่ ขอบคุณมากค่ะ นี่แหละ ตึกนี้แหละ พี่ได้ยินข่าวมาว่า ปลอดภัยดีที่สุดแล้ว มาหางานทำใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะพี่ หนูมาหางานทำ อืม เจ้าของตึกเนี้ยเขาใจดี และให้ความปลอดภัยเป็นพิเศษเลยนะ ก่อนเข้าออกก็มีคีย์การ์ดให้ด้วย ล่ะคะพี่ ถ้างั้น หนูขอตัวละค่ะ จากนั้นวินสาวก็ได้ขับรถมอไซค์ออกไปจากยุวดี ยุวดีเองก็เดินเข้าตึก ไปหาเจ้าของตึก เมื่อยุวดีได้เดินเข้าไปหาเจ้าของตึก สวัสดีค่ะ หนูมาขอเช่าห้องอยู่นะคะพี่ พอมีห้องว่างให้เช่าหรือเปล่าคะ อ๋อ ห้องว่างมีอยู่ชั้นสองนะ มีอยู่สองห้องน่ะ ยุวดีได้ขอให้เจ้าของตึกพาไปดูห้องที่เจ้าของตึกบอกว่าว่าง ทั้งสองห้องอยู่ชั้นสอง เมื่อยุวดีเดินตามเจ้าของตึกไปที่ห้องว่าง ยุวดีเห็น ห้อง ก็รู้สึกประทับใจและอยากอยู่เลยทันที พอสองสามวันต่อมา ยุวดีก็ได้ออกเดินทางไปหางานทำต่อ โดยนั่งวินมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม ในวันนั้น ยุวดีก็ได้พบกับวินมอเตอร์ไซค์คนเดิม จนยุวดีได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรในซอยแห่งนี้ และมีที่มาที่ไปโรงงานดีๆ ตั้งหลายโรงงานที่ยุวดีไม่เคยรู้ จากสาวนั่งวินที่เคยคุ้นทาง ได้แนะนำทางให้ยุวดี รู้จักแหล่งที่ไปที่มาของการทำงาน เมื่อยุวดียังมีความโชคดีอยู่บ้าง ที่ได้เจอคนดีๆ เข้ามาในชีวิต เมื่อยุวดี อยากได้งานทำให้เร็วที่สุด โดยไม่ต้องเสียเวลาการเดินหางาน ยุวดีจึงตัดสินใจเหมาวินมอไซค์ด้วยสาวขับวิน ได้พายุวดีขับขี่หางานตลอดทั้งวัน แล้วยุวดีก็ไปที่หน้างานบริษัทแห่งหนึ่ง มันเป็นโรงงานใหญ่มาก ยุวดีไปสอบถาม เผอิญว่า ในบริษัทแห่งนั้นเขารับคนไม่จำกัดวุฒิ ช่างเป็นความโชคดีของยุวดีจริงๆ ที่จะได้งานทำแล้ว แต่สาววินบอกกับยุวดีว่า ถ้าอยากจะได้งานทำและได้เงินดีมากกว่านี้ ให้ไปทำงานกับเธอ เมื่อยุวดีเห็นคำแนะนำสาววินได้แนะนำให้ยุวดีฟังแบบนั้นแล้ว ยุวดี ก็เก็บมาคิด งานแบบสาววินคนนี้ คืองานอะไรนะ ยุวดีแอบสงสัยอยู่ในใจ แต่ก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะกล้าถามต่อ เพราะตอนนั้นยุวดียังคิดเห็นงานในบริษัทใหญ่แห่งนั้น ที่กำลังรับสมัครคนมากมายอยู่ ยุวดีเลยตัดสินใจไปที่โรงงานก่อน เพื่อไปสมัครงาน จากนั้นยุวดีก็ได้งานทำ เมื่อยุวดีได้ทำงานในบริษัทแห่งนั้น แค่เงินรายวันขั้นต่ำก็ไม่สามารถที่จะทำให้เธอเก็บเงินได้ เพราะเงินที่เธอต้องการจะหาได้เร็วๆนั้น ไหนจะค่าใช้หนี้ ไหนจะค่าส่งให้พ่อกับแม่และน้องสาวเล่าเรียนต่อ ยุวดีเองก็คิดหนักเลย เงินค่าแรงแค่นี้ จะไปช่วยอะไรเธอได้ตั้งมากมาย ยุวดีเริ่มอยากจะได้งานเสริมทำต่อ และรีบเข้าไปหาสาววินมอเตอร์ไซค์เพื่อขอคำปรึกษา อยากได้งานเสริม ยุวดีเมื่อรู้เรื่องราว เกี่ยวกับสาววินมอไซค์ให้แนะนำมาขับวินเหมือนกันกับเธอ ได้เงินดีมาก ถ้าไม่ขับวินก็คงจะอยู่ไม่ได้ ทำงานไปด้วยขับวินไปด้วย หลังเลิกงาน ยุวดีเองรู้สึกว่าขับวินก็ไม่ได้หนักหนาอะไร แค่ขับไปส่งผู้โดยสาร ก็เท่านั้น ยุวดีได้ให้โอกาสตัวเองทำงานในบริษัทตั้งหลายเดือนกว่าจะตัดสินใจได้ เพื่อลองพิสูจน์ตัวเองว่าจะอยู่ได้หรือเปล่า ในที่สุดยุวดี ก็อยู่ด้วยเงินค่าแรงขั้นต่ำไม่ได้ เลยทำให้ยุวดีได้ตัดสินใจมาวิ่งวินกับสาววินมอไซค์ในย่านแห่งนี้ ยุวดีวิ่งวินอยู่กับสาววินมอไซค์ ก็รู้สึกว่าตัวเอง จะอยู่ได้ และพอตัวรู้จักเส้นสายเส้นทางมากขึ้นเรื่อยๆ จากที่สาววินมอไซค์ได้หัดได้สอนเธอให้รู้จักเส้นทางหลายๆเส้น ช่างเป็นเรื่องฟุกและน่ายินดีกับยุวดีด้วย จากคนสาวบ้านนอกไม่รู้จัก เส้นสายปลายทางไม่มีญาติพี่น้อง แต่กลับมีแต่คนดีๆได้เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลให้กับเธอได้เอาตัวรอดได้ คนดีก็ย่อมมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอยู่แล้ว ในความคิดของยุวดี คงน่าจะเป็นบุญ ที่ยุวดี ได้เป็นลูกกตัญญู ทำเพื่อกับพ่อกับแม่ มากกว่า ถึงทำให้ยุวดีได้เจอแต่คนดีๆอยู่ในเมืองกรุงแบบนี้ ชีวิตของยุวดีรู้สึกราบรื่นหาเงินได้คล่องแคล่วมากกว่าเดิมมีผู้โดยสารมาขอใช้บริการ หลังเลิกงาน หลังจากนั้นมายุวดีก็ค่อยๆมีเงินเก็บเล็กผสมน้อยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ